สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เอา background ออกนะ เรามาทำเป็นแบบไซไฟกันบ้างนะครับ อาจจะมีภาพหลุดหรือไพ่หลุดบ้างเล็กน้อยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศในการอ่านไพ่หรือการรับชมกันบ้างนะ โอเค หัวข้อ Pick a Deck Pick a Card ในวันนี้นะครับ ที่ผมจะมาอ่านให้คนได้ฟังกันเนี่ย Pick a Card ในวันนี้ก็คือ ใครที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณ ใครที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณนะครับ กับคำถามนี้ที่เราถามไพ่กันเนี่ย เราไม่รู้ว่าไพ่แต่ละสำรับเนี่ยที่เราจะอ่านนะครับ จะบอกเล่าเรื่องราวใดๆ ว่าคุณจะเจอใครกันบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเว็บแรกที่รู้สึกชอบไพ่สำรับไหน เลือกสำรับนั้นนะครับ มีไพ่สามสำรับให้คุณได้เลือกกัน หนึ่ง สอง และสามนะครับ อยากให้ทุกคนทำสมาธิ แล้วก็เลือกสำรับไพ่นะครับ เชิญครับสวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรกนะครับ หรือไพ่ลูน่าลาเพนนะครับ มาดูกันว่าใครที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณนะครับ เขาคนนั้นมีลักษณะแบบใดคุณจะเจอเขายังไงนะครับ ดูว่าไพ่สิบใบนี้จะสามารถพูดหรือบอกอะไรคุณได้บ้างใครที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจของชาวกองที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตดูไพ่ของคุณนะ จักรวาลจะนำพาจะส่งใครเข้ามาให้เติมเต็มหัวใจของคุณ Hermit ท่านไม่ได้ส่งนักบวชมานะครับ <laughs> เดี๋ยวดูกันว่า Hermit คืออะไรนะครับเจ็ดไม้ Justice คนที่ท่านจะส่งมาจะต้องเป็นคนที่ท่านคัดสรรแล้ว เนี่ย Hermit เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ศาสตร์เก่าแก่หรือพลังงานที่สูงกว่าที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเนี่ย ต้องคัดสรรแล้วเท่านั้นเลยนะครับ ต้องคัดสรรแล้วเท่านั้นคุณถึงได้เจอเขา Hermit กับ Justice นะครับ ขอขยายไพ่ให้ครบสิบใบก่อนนะ จะดูว่าทิศทางของการเนี่ยเห็นไหม Milky Way เนี่ยเป็นไพ่ Oracle ที่สำหรับนี้มี มันแปลว่าเส้นทางแห่งความสุขที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจัดวางและจัดสรรไปให้ แต่คนกองนี้นะครับ คุณน่ะจะเจอคู่ช้า จะเจอคนที่คุณรักกันช้า หรือจะเป็นคนที่กว่าที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์น่ะท่านน่ะท่านกับ ท่านจะทำให้คุณกับเขาอะ ไปอย่างช้าๆมากๆ ต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเองอะแต่มีกัน นี่คือสิ่งที่บอกได้ระหว่างคุณกับเขานะครับ เรามองว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะ จากความรู้สึกผมนะ เพราะไพ่ Hermit คือการห่าง มีอาจจะมีระยะห่างช่วงอายุหรือช่วงวัยหรือระยะห่างเกี่ยวกับระยะทางจริงๆอะไม่ใช่แค่ช่วงอายุอย่างเดียวเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะครับ โอ้ Empress อะคุณ ยังไงก็แล้วแต่คนคนนี้เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลนำส่งและจัดสรรมาให้จริงๆ มีไพ่ Empress เป็นความสุขด้วยนะครับ เหมือนมาอยู่กันปุ๊บมีอนาคตร่วมกันได้เลยอะจากหน้าไพ่อะนะครับ ขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มเติมนะ คุณกับเขาจะได้เจอกันยังไง มีอะไรที่บอกได้อีกนะครับ หมูสี่ถ้วย ตอนเจอกันครั้งแรก ผมบอกได้แค่ว่า ตอนการเจอกันครั้งแรกเนี่ย เหมือนตัวคุณน่ะไม่ได้คิดจะไปเจอกับเขา ไม่ได้คิดว่าจะคาดหวังหรือจะจะเจอคนคนนี้ เพราะว่าเหมือนว่าคุณมีบางอย่างให้คุณโฟกัสอยู่ อาจจะเป็นในสิ่งที่คุณเรียน สิ่งที่คุณศึกษา หรือคุณกำลังทำอะไรบางอย่างในชีวิตคุณที่คุณกำลังดีฟกับมันมากๆ ใช้เวลากับมันมากๆ ทุ่มเวลากับมันมากๆ แล้วคนคนนั้นจะเป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามาสนใจสิ่งที่คุณทำ สนใจศาสตร์ที่คุณเรียน หรือสิ่งที่คุณโฟกัส นะครับ คนคนนั้นได้เป็นคนที่สนใจสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเป็นนะ เจ็ดไม้ครับ โอ้โห สี่ดาบ แล้วก็ พอคุณกับเขาเจอกันนะ จากหน้าไพ่นะครับ ต่างคนต่างมีพื้นที่ของการเป็นตัวเอง คุณจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว คนกองนี้ คนที่จักรวาลนำส่งมาให้คุณเนี่ย คุณจะมีระยะระยะเวลาในการเรียนรู้หรือเวลาในการดูใจหรือทดสอบจิตใจระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีเลขสี่เข้ามาเกี่ยวข้อง สี่เดือนนะครับ สี่อาทิตย์นะครับ ไม่ถึงสี่ปีนะ จากหลักไพ่สี่ดาบอันนี้นะครับ เป็นระยะเวลาที่คุณกับเขาจะได้เรียนรู้และเปิดเผยซึ่งกันและกันนะครับ ไพ่เลขสี่ขึ้นมาซ้อนกันเลยนะคุณดิ นะ ให้น้ำหนักที่เดือนสี่นะครับ หรือ อ่า เดี๋ยวนะ เดือนสี่หรือวันพุธนะครับ โอ้ Judgment กับ Justice คุณจัดกับจัดขึ้นมาชนกันเป็นไปได้ยังไง ใครมาเลือกกองนี้ คนที่คุณจะเจอครั้งถัดไปถ้าคุณเชื่อในพลังงานของจักรวาลหรือ universe นะครับ จักรวาลเขานำส่งนำพาคนที่เป็นลิขิต ที่ถูกต้องที่ต้องมารักคุณน่ะ ถามว่าคนคนนี้ลักษณะแบบไหน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ Justice เนี่ยเกิดลัคนาราศีตุลก็ได้ หรือคุณคือเขาเจอกันในเดือนตุลาคมก็ได้ หรือเดือนตุลาคมจะเป็นเดือนที่คุณกับเขาได้ชัดเจนบางอย่างในความสัมพันธ์ก็ได้ นี่คือสิ่งที่บอกได้กับคุณและเขาเลยนะ ไพ่ไปต่อมาครับ โอ้โห King of Pentacles คนคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ยมีโอกาสได้เขาเข้ามา support เรื่องของการเงินหรือฐานะของคุณด้วย หรือพออยู่ด้วยกันแล้วมีการแบบ เขาเรียกอะไรต่างคนต่างพัฒนา skill ช่วยกันพัฒนา skill ของตัวเองอะอยู่กับเขาแล้วตัวคุณก็มีความมั่นคงมากขึ้น เขาเองก็อยากมีความมั่นคงมากขึ้น เหมือนต่างคนต่างเข้ามา support ให้ชีวิตของกันและกันมีการเติบโตนะครับ ขอไพ่ Empress หน่อย เนี่ยเห็นปะ Seven of Pentacles ใต้สำรับเป็นห้าดาบ โอเค ผมมองว่าคนกับเขานะ เจอกันช่วงแรกคุณไม่ได้ชอบกันแน่ๆเลยอะอาจจะมีอะไรบางอย่างในตัวเขากับคุณที่เป็นสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้อย่างใจ หรือมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดคิดอ่ะเขาอาจจะเคยมีปมหลังหรือมีเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตที่คุณรู้แล้วคุณรู้สึกว่าไม่ใช่เขาแน่ๆอ่ะ อันนี้คือสายที่บอกได้เลยอ่ะห้าดาบอ่ะ อืม แต่ถามว่ามีพลังงานของคนเก่าๆที่จาก กันไปไหมแล้วกลับมาไหม ผมให้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจาก เก้าสิบ พอไพ่ห้าดาบมันมา อาจจะเป็นคนที่เคยเอารัดเอาเปรียบหรือหักหลังคุณก็ได้ แล้วห่างกันไปไม่ต่ำกว่า สี่ ปี หรือ สี่ เดือน แล้วกลับมา เพราะยังไม่หมดกรรมจากกัน ยังไม่หมดลิขิตที่ต้องกลับมาเจอกัน มีแต่น้อยมาก ให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ลักษณะของคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนของคุณในคนต่อไป และเป็นคนที่เยียวยาจิตใจคุณได้เนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ Hermit เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่โสดมานาน หรือเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่โสดมานาน หรือเป็นคนที่แบบเคยผ่านเหตุการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมา แล้วก็ตื่นรู้กับตัวเองมามากๆ เขาอาจจะมีอายุที่มากกว่าคุณ หรือคุณอายุมากกว่าเขาก็ได้นะครับ ลองสลับพลังงานดูนะ แต่มั่นใจมากๆว่าเขามีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิต อาจจะเป็นข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือเป็นคนที่อยู่ในบริษัทใหญ่ๆก็ได้นะครับ และเขาเป็นคนรัก ตอนที่เขาเจอคุณน่ะ เขารู้แล้วว่าอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควร เขาเชื่อในหลักของความถูกต้องแล้วนะครับ ในวันที่เขาเจอคุณ ทำไมก็ถึงพูดว่า ผมพูดว่าแล้ว เพราะว่า มีโอกาสมากๆว่าก่อนที่เขามาเจอคุณ เขาอาจจะใช้ชีวิตที่ไม่ดีมา หรืออาจจะใช้ชีวิตที่แบบผิดพลาดบางอย่างมาก็มี เพราะว่ากว่าที่เขาจะมาตื่นรู้และมาตัดสินใจได้ว่าอะไรควรดีหรือไม่ดีเขาต้องผ่านมาก่อนนะครับ แล้วพอไพ่ใบนี้กับใบนี้มั่นใจมากๆว่ามาเจอกันแล้วอ่ะคุณกับเขาจะต้องมีการพัฒนาอะไรบางอย่างในตัวของกันและกัน และสุดท้ายอ่ะความสุขคือการมีกัน Empress เจ็ดเหรียญ ความสุขคือการได้พูดคุยกันได้สานสัมพันธ์กัน แล้วทรายที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ มีเลขสี่เลขเจ็ดเยอะมากๆนะครับ เลขสี่ สองครั้ง เลขเจ็ด สองครั้งที่ขึ้นมาซ้ำๆ ลองดูว่าไอ้ทรายเลขสี่เลขเจ็ดเหล่านี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาที่คุณจะสามารถสังเกตได้บ้าง นะครับ อันมีวันเสาร์วันพุธแล้วนะที่เกี่ยวข้องนะที่ออกมาเพิ่มเติมนะครับ เลขเจ็ดกับเลขสี่นะ แล้วก็ อ่ะมาดูไพ่ชุดนี้กันดีกว่านะครับ Message of Mermaid มีอะไรบอกได้อีกไหม เห็นปะ ไพ่พรใบแรกเลยอ่ะคนกองนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรักคุณนะ ท่านปรารถนาให้คุณได้รับการเยียวยาดูแลจิตใจคนที่ท่านจัดสรรนำพามาดูแลจิตใจคุณน่ะจะเป็นคนที่สมกับพรที่คุณขอจะเป็นคนที่สมกับพรที่ท่านควรจะให้กับคุณถ้าพรที่ท่านให้กับคุณน่ะคนที่จะให้มาก็ต้องสมคำว่าพรเหมือนกันถ้าคนคนนั้นไม่ใช่พรหรือไม่ใช่สิ่งวิเศษอ่ะคุณจะไม่ได้เจอคนคนนั้นนะครับท่านจะเลือกและจัดสรรคนที่ดีที่สุดให้กับคุณจริงๆนะ เห็นปะความจริงก็ขึ้นคุณจงเชื่อนะครับว่าสิ่งนี้คือเรื่องจริงที่คุณจะได้รับพรนี้คือสิ่งจริงๆที่คุณจะได้รับนะ ไปต่อมานะครับ และไม่มีสิ่งใดหยุดได้กับพรที่คุณจะได้รับนี้ดังนั้นถ้าคุณมาเลือกไพ่กองนี้คุณกำลังจะได้รับพรจากการเยียวยาการรักษาท่านจะนำพาคนที่มาเยียวยาจิตใจของคุณให้อย่างปาฏิหาริย์เลยนะครับเพราะไพ่ของเขากับคุณดีมากๆลักษณะตัวตนของเขาเนี่ยผมพูดไปแล้วในเบื้องต้นนะครับลองจับคำหรือ keyword ดูนะไม่อยากระบุเป็นตัวเป็นตนนะครับขนาดนั้นนะโอเค พลังงานประมาณนี้ครับชาวกองที่หนึ่งสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับหรือไพ่ Stray Cat Tarot นะครับ โอเคมาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณเนี่ยจักรวาลจะนำจะนำพาหรือจัดส่งใครแบบไหนเข้ามานะครับมาดูกัน โอ้สิบเหรียญเลยนะครับ อืม เขาส่งคนที่มีฐานะคนหนึ่งคนที่มี ครอบครัวหรือทางบ้านที่แบบสบายอ่ะคนหนึ่งอ่ะมาให้คุณได้รักและมาให้คุณได้มีความสุขสิบเหรียญเลยอ่ะคนคนนี้เป็นคนมีฐานะคนหนึ่งเลยนะ โอ้ Chariot ก็เป็นคนทางไกลด้วยนะครับมีฐานะเป็นคนทางไกล อ่าไพ่ใบมาแล้วนะ Tower คุณจะได้เจอเขาอย่างแบบ ไม่ได้คาดคิด เนี่ยมันแปลกมากๆเลยว่าเวลาเราอ่านคนที่จักรวาลนำส่งมาเพื่อเยียวยาหรือเพื่อมารักหรือเพื่อมารักษาฮิวใจใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจมันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณคาดเดาไม่ได้ตลอดเวลาเลยไพ่ Tower ก็ขึ้น มันจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นกับคุณที่คุณได้เจอเขานะ ในช่วงการเปลี่ยนผ่านบางอย่างในชีวิตของคุณคุณจะได้เจอเขาเนี่ยเห็นไหมหนึ่งถ้วยขึ้นเห็นไหมครับ Ace of Cups เปลี่ยนงานเนี่ยไหมสามถ้วยเป็นการแบบเปลี่ยนงานเริ่มงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยอะไรบางใหม่คุณถ้าคุณเปลี่ยนอะไรในชีวิตอ่ะ คุณจะได้เจอกับเขา เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณได้เปลี่ยนอะไรในชีวิตคุณจะได้เจอกับเขาพอเปลี่ยนปุ๊บคุณมีความสุขแล้วเขาว่าเข้ามาเลย เขาอ่ะคืออย่างนี้นะเรามองว่าการที่คุณเจอเขาเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณเดินทางเปลี่ยนผ่านย้ายประเทศย้ายที่ทำงานอะไรแบบนี้และเขาเป็นคนทางไกลนะครับหมายความว่าเขาอาจจะอยู่ในที่ตรงนั้นที่คุณย้ายไปหรือคุณ ย้ายไปแล้วเจอเขาตรงนั้นอะไรแบบนี้มันเป็นการย้ายไปเจอเขาคุณจะย้ายไปเจอเขาหรือจะได้ไปเจอกับเขาไม่ใช่เขามาเจอกับคุณนะคุณจะไปเจอกับเขานะครับ เพราะไพ่ของคุณคือ Tower คุณก็ได้เปลี่ยนผ่านแล้วเจอกับเขาแน่ๆสี่ถ้วยกับไพ่สิบเหรียญเนี่ย เขาอะจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะมาคนคนนี้จะเป็นสิ่งหรือเป็นคนที่คุณไม่เคยคิดว่าคนแบบนี้คนแบบเขาอะจะชอบคุณ คนแบบนี้จะไม่สามารถมองคุณได้หรือไม่สามารถรักคุณได้คุณไม่เคยคิดว่าคนดีแบบนี้หรือคนแบบรวยแบบนี้คน มีฐานะแบบนี้จะมาชอบคุณเพราะคุณจะได้คนมีฐานะสิบเหรียญเนี่ยคนที่มีเงินมีพื้นฐานทางบ้านที่สูงหรือมีธุรกิจกงสีอ่ะมาเป็นแฟนมาเป็นคนที่จักรวาลจัดส่งมารักคุณนะครับ โอ้ Nine of Swords กับ Chariot เนอะ นะผมมองว่ามั่นใจมากว่ารักครั้งนี้มีเรื่องของระยะทางบางอย่างหรือสถานะทางการเงินบางอย่างที่มาเกี่ยวข้องเขาอาจจะรวยมากๆอาจจะมีฐานะมากๆก็ได้แต่ไพ่สองใบใน Chariot กับ Nine of Swords เนี่ยในไพ่ของการที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ขอ Tower หน่อย โอ้สี่ไม้ คุณเจอกันปุ๊บนะ กองนี้คุณเจอกันปุ๊บคุณจะรู้สึกกันปั๊บแล้วคุณจะมีโอกาสแต่งงานกันไวมากไม่เกินหนึ่งปีคุณอาจจะ commit กันเลยก็ได้ หลังจากที่คุณเจอแล้วคุณจะ commit กันไวมาก Tower กับสี่ไม้อ่ะ อืมอีกกรณีนึงนะครับคนที่เขามาเจอคุณน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ที่แบบเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วด้วยซ้ำหรือเคยผ่านการแบบหย่าร้างมาแล้วว่าสี่ไม้กับ Tower นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อเขามาเจอคุณแล้วเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วมากๆให้ความแรงขึ้นเยอะมากนะครับ โอ้สามไม้แน่ใจมากๆว่ามีเรื่องระยะทางหรือความห่างมาเกี่ยวข้องแน่ๆแต่ยังไงก็แล้วแต่เป็นคนที่ถูกจัดส่งมาให้รักกันให้อยู่ด้วยกันนะ ขอไพ่สามถ้วยหน่อยครับ โอ้แปดเหรียญ มั่นใจว่าจะเจอจากการทำงานด้วย เพราะว่าแปดเหรียญโอ้โหว่ะใต้สำรับเป็นสองถ้วยคุณ ปังมากกองนี้นะครับ คนคนนี้เป็นคนที่ส่งมาเพื่อรักกันจริงๆอ่ะ เป็นส่งส่งมาเพื่อให้รักให้ดูแลให้ปกป้องให้มีความสุขร่วมกันจริงๆ เพราะว่าสามถ้วยกับแปดเหรียญเนี่ย คนคนนี้ เขาเก่งในสิ่งที่เขาทำเขาเป็นคนที่บากบั่นนะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในชีวิตตัวเอง แล้วก็เป็นเป็นคนที่พยายามอ่ะ แล้วพวกคุณแล้วเมื่อคุณมาเจอเขานะ เหมือนเรารู้สึกว่าคุณจะเจอกับเขาในในสายงานที่คุณเจอหรือสิ่งที่คุณทำหรือคุณไปทำงานแล้วเจอเขาก็ได้อ่ะ เพราะว่ามันเป็นแปดเหรียญกับไพ่สามถ้วยอ่ะ คุณทำงานหรือทำอะไรบางอย่างไม่ว่าเขาหรือคุณอ่ะ แล้วคุณก็ได้เจอกัน มันเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากการพูดคุยกันก่อนด้วยนะหนึ่งถ้วยกับสามหนึ่งถ้วยกับสามไม้เนี่ย การพูดคุยการพบปะการทำให้เกิดความรักอะไรแบบนี้ แล้วมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่การเจอกันระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องแบบปุ๊บปั๊บเจอกันแบบแรกพบสบตารู้สึกดี แล้วก็พูดคุยกันอะไรแบบนี้นะครับ เป็นพลังงานแบบนี้และเขามีพลังงานของคนต่างชาติได้เลยอ่ะ คนกองนี้นะครับ ต่างชาติต่างศาสนาได้เลยนะ มีอะไรที่เป็นตัวตนของเขาได้บอกได้อีก เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือวันอังคารนะครับ แล้วก็ มั่นใจว่าเขามีฐานะทางทางการเงินทางบ้านที่ดี และไม่ชอบดื่มวงเล็บ และไม่ชอบดื่ม คนที่ไม่ชอบดื่มเนี่ยอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คุณหรือเขาก็ได้แต่มีคนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ไม่ชอบดื่มนะครับ เพราะเพราะมันมีสาเหตุ เพราะเคยดื่มแล้วเคยเกิด เหตุบางอย่างในชีวิตก็เลยไม่ดื่ม แต่เมื่อก่อนดื่มนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้น The Tower นะครับ มีอะไรอีกไหมที่บอกได้ อืมประมาณนี้นะครับ ไม่เห็นอะไรมากอ่ะ มาดูไพ่ Message of Mermaid นะครับ มีอะไรที่บอกได้อีกไหม Magic นะครับ การเจอระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่คุณได้รับจริงๆนะไพ่ขึ้นเลย Magic ใบแรกนะครับ Love อ่ะมหัศจรรย์แห่งรักเอาเอาเข้าไปคนตรงนี้นะครับเอากดให้หนึ่งที มหัศจรรย์แห่งรักอ่าเอาเข้าไปอีกใบหนึ่ง In Love ไปไหนเนี่ย โอ้โห เป็นการ re energy ของคุณ คนคนนี้ถูกจัดส่งมาเพื่อรักคุณ ถูกส่งส่งมาเพื่อ recharge หรือล้างพลังงานเลวร้ายของคุณ ให้คุณมีความรักที่ดี มี energy ที่ดี โอ้อ่านง่ายมาก คนกองนี้นะครับ ถูกส่งมาให้รักเป็นมหาความมหัศจรรย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามอบให้กับคุณ ถ้าคุณมาเลือกไพ่กองนี้นะครับ ถามว่าระยะเวลาที่คุณเจอเขามีเลขอะไรที่มาเกี่ยวข้องนะครับ บอกไปแล้วว่ากรกฎนะ แล้วก็มีเรือนสำคัญสำคัญเป็นวันอังคารหนึ่งกรกฎ กรกฎกรกฎาแล้วก็ เดือนธาตุน้ำกับธาตุดินน่ะสำคัญ เดือนธาตุน้ำก็จะเป็นมีนกรกฎพิจิกนะครับ เดือนธาตุดินคือพฤษภกันมังกร เพราะว่าธาตุไฟอ่ะมันเป็นเดือนที่คุณได้พัฒนาความสัมพันธ์เดือนธาตุไฟอ่ะ เดือนธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะครับ อืม ประมาณนี้นะ โอเคสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามหรือกองสุดท้ายนะครับ Tarot of Opposition นะครับไพ่สำหรับนี้นะครับ มาดูกันว่า คุณเนี่ยจะพบเจอใครที่จักรวาลส่งมาเพื่อรักและเยียวยาคุณ ท่านส่งใครมาเพื่อเยียวยารักษาจิตใจคุณบ้างนะครับ มาดูกันว่าคนกองนี้เขาคนนั้นเป็นใครนะครับ เขาคนนั้นที่จักรวาลส่งมาเพื่อเยียวยาหัวใจคุณเนี่ย เขาคนนี้เป็นใครครับ ขอดูหน่อย Lover นะครับ เป็นตอกกำปั้นทุบดินนะ เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นคนที่ท่านเลือกแล้วที่จะเหมาะกับคุณนะครับ เพราะ Lover ขึ้นมาใบแรกเลยนะ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอยากมี passion ในความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้สามเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยร่วมงาน ร่วมทำ ร่วมบุญ ร่วมอะไรบางอย่างกันมา ไพ่ใบนี้มันขึ้นนะหกเหรียญเนี่ย เป็นคู่บุญน่ะ เป็นคนที่คุณเคยทำบุญกับเขามา และเขาเป็นคนชอบทำบุญ คนคนนี้นะครับ หรือคุณกับเขาจะเจอกันในวันที่คุณได้ไปทำบุญด้วยนะครับ ไพ่หกเหรียญ บุญนำพาไปเจอกัน สี่เหรียญ คนกองนี้นะ คุณเป็นคู่บุญกันจริงๆ เนี่ย โอ้โห สี่ไม้ใบสุดท้าย คนคนนี้เป็นคู่ที่คุณมาเพื่อทำบุญทำทานด้วยกัน เพื่อมาสร้างบุญด้วยกันนะครับ และถามว่าคุณกับเขาทิศทางจะเจอกันแบบไหนเนี่ย เราเปิดได้ครบก่อน Lover นะครับ กับไพ่ Strength อืม โอ้โห สิบเหรียญไพ่กับหกเหรียญ คุณคือคนที่เคยเป็นคู่กันมาก่อนอ่ะ เป็น คือคุณเคยเป็น เป็นสามีภรรยากันมาไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติ แล้วคุณก็กลับมาเป็นกันอีกอ่ะ หกเหรียญก็สิบเหรียญเลยอ่ะคุณ มันคือการกลับตามมาเป็นคู่กันแบบ ตลอดอ่ะ ทุกภพทุกชาติอ่ะ เนี่ยไพ่ Emperor กับสี่กับเด็กถือเหรียญเนี่ย มันแปลว่าไอ้กับสี่เหรียญนั่นแปลว่าคุณผูกพันกันมา คุณผูกพันกันมาไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ ไม่ว่าใครเกิดคนเดียว ถ้าใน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 ชาติไหนก็แล้วแต่คุณสองคนนี้ถ้าใครคนหนึ่งไม่ได้เกิดอีกคนจะไม่มีคู่ อืมมันเป็นความรู้สึกแบบนี้กับคนกองนี้เท่านั้นเลยนะ คือความรู้สึกของผมคือสี่เหรียญนั่นมันคือการหวง Emperor คือการหวงคนของเขาอะคือในชาตินี้ถ้า ถ้าคู่ของคุณไม่ได้เกิดอะคุณจะไม่มีคู่คือคนมาเลือกกองนี้หลายคนมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครแต่ถ้าเกิดคุณมาเลือกกองนี้มันมีคนบางคนที่แบบถ้าถามผมว่า ใครล่ะที่ที่แบบคู่ยังไม่เกิดอะสิ่งที่บอกได้ก็คือคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากมีใคร เหมือนคุณรู้สึกว่าใครก็ไม่คลิกเหมือนคุณรอใครสักคนแต่คุณไม่รู้ว่าคือใครอ่ะแบบที่ไม่รู้สึกถูกใจใครเลยอ่ะ ไม่เคยรู้สึกปิ๊งใครเลยรู้สึกแบบเหมือนติดตัวเองมีใครที่ที่ที่เคยสัญญาอะไรบางอย่างอยู่อะไรแบบนี้ นะครับ อืม มันเป็นพลังงานที่แปลกนะเนี่ยแปดดาบกับเจ็ดดาบเจ็ดเจ็ดถ้วยอ่ะ คุณคิดถึงความรักตัวคุณไม่คิดถึงแล้วอ่ะเออแล้วก็หกดาบกับไพ่สี่อืม ไม่อยากจะพูดแบบนี้นะแต่คนกองนี้มีพลังงานแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะที่เนื้อคู่ของคุณอะเขาไม่ได้มาเกิดด้วยไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะแต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยหนึ่งถ้วยอะ หนึ่งถ้วยมันคือการแบบได้รับแต่มันคือการรอสองคนคนสองคนยังไม่ได้เจอกันน่ะ เออแต่ถ้าเกิดคุณเนื้อคู่ของคุณเกิดแล้วก็มีนะครับคนคนนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าคุณน่ะที่มาเลือกกองเนี้ยคุณอยู่ในพลังงานไหนนะเพราะว่าไพ่บอกว่า ต่อให้คุณพยายามอยากจะมีใครถ้าเนื้อคู่ของคุณยังไม่เกิดที่คุณเคยสัญญากันมาคุณก็จะมีใครไม่ได้เหมือนคำสัญญาที่คุณมีร่วมกันมันแรงอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมพูดกับคนกองนี้แต่เป็นคนกองนี้ที่ต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าสี่ดาบกับไพ่สี่สี่ไม้กับหกดาบมันคือการรอคนที่ใช่เรื่อยๆเลยอะครับ เอาอย่างนี้สิ่งที่บอกได้คือหลังจากคุณเจอคลิปนี้ไปอ่ะไม่ต่ำกว่าเลขหก หกเดือนหรือหกอาทิตย์เท่านั้นนะ ถ้าคุณยังไม่มีใครเข้ามา มันไม่มัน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  คนคนนั้นยังไม่มายังไม่เกิดพูดตรงๆเลย คนคนนั้นของคุณเขายังไม่เกิดเขายังไม่ได้ born to be มา มันคือการยังห่วงกันอยู่อ่ะ อืม ไม่รู้ว่าทำไมแต่เป็นกองนี้ที่พูดแบบนี้ นะครับ ในพลังงานของเลขหกถ้าคุณยังไม่เจอใครเลยนะไม่มีใครเข้ามาจีบไม่มีใครเข้ามาชอบไม่รู้สึกดีกับใครเลยอ่ะ เนื้อคู่ของคุณเขายังไม่มาเขายังไม่เกิด โปรดใช้วิจารณญาณมากๆนะครับวงเล็บนะเป็นความรู้สึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ Lover กับไพ่ Strength อ่ะ ผมบอกไปแล้วว่ามันคือความพยายามแต่มันก็หาไม่เจออ่ะ เพราะว่าคู่บุญของคุณมันมันบุญที่คุณทำกันมามันเหนี่ยวรั้งกันไว้มากๆแล้วก็ถ้าคุณเจอเขานะ สิ่งที่คุณรู้สึกได้คือคุณจะรู้สึกอยากทำอะไรบางอย่างกับเขาเช่นทำบุญ มั่นใจมากๆคุณอยากจะทำบุญร่วมกันกับเขามากๆเลยอ่ะ คนคนนี้และเขามีอายุที่มากกว่าคุณ มากกว่าคุณนะเขามีอายุที่มากกว่าคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้อยกว่าคุณไม่ใช่ คนกองนี้นะครับ อืม อืม บอกได้ประมาณนี้พลังงานกองนี้แปลกนะอ่ะมาดูไพ่ Message of Mermaid นะครับสามใบบอกอะไรได้ Love ความรักนะครับขออีกสองใบ เห็นป่ะ รัก ที่อยู่ในอนาคตเลยอะคุณจริงๆมันคือแบบ แต่ความรู้สึกมันคือภพหน้ามันคือชาติหน้าได้สามารถขอพูดตรงๆเลยนะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ in the future เลยนะอ่ะอีกใบหนึ่ง Magic นะครับความมหัศจรรย์นะดังนั้นความรักของคุณมันอยู่ในอนาคตอยู่แล้วนะครับแต่ บอกตรงๆถ้าหลังจากเลขหกคุณไม่ได้เจอเขาเขายังไม่เกิด นะครับเขายังไม่มา แต่มันมีวิธีนะแต่ถ้าคุณอยากให้ชาตินี้คุณมีใครสักคนหนึ่งอ่ะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เมจิกเนี่ยเมื่อคุณร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณมาเลือกกองนี้แล้วพลังงานเป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำนะ คุณไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้ครับที่คุณเคารพนับถือที่คุณรู้สึกว่าเป็นหลักบ้านหลักเมืองหรือเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ คุณไปต่อหน้าท่านเป็นกองนี้ที่แนะนำนะครับคุณพูดเลยว่าชื่อนามสกุลของคุณนี้นะครับชาตินี้คุณเกิดมาแล้ว คุณ มีชีวิตใหม่แล้ว ไม่ว่าคุณจะมีพันธสัญญาหรือเคยสัญญาสาบานร่วมกันกับใครมาอะไรก็แล้วแต่คุณควรถอดถอนคำสัญญาสัญญาสาบานเหล่านั้นเพื่อให้ตัวคุณสามารถมีความรักมีคนรักใหม่ๆได้และปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคนที่ถูกต้องคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าคุณมีพันธะผูกพันใดๆกับใครก็ขอปลดล็อกออกทั้งหมดขอให้ขาดจากกันอะไรแบบนี้นะครับเพราะไม่งั้นนะคุณจะหาคู่ไม่ได้ คนกองนี้นะครับเพราะ ท่านน่ะนำพาคนที่เข้ามาเยียวยาคุณน่ะมีไหมมีแต่มันไม่ใช่คนรักไง มันคือหนึ่งถ้วยอ่ะเขาอาจจะมาชอบคุณแต่คุณจะไม่ชอบเขาไง ดังนั้นถ้าคุณอยากมีใครสักคนหนึ่งลองทำแบบนี้ดูนะครับสำหรับคนกองนี้นะแนะนำเป็นพิเศษนะครับกองอื่นไม่ได้พูดนะถ้ามาเลือกกองนี้นะครับลองทำดูนะ โอเคพลังงานประมาณนี้ครับชาวกองที่สามสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ